มาครับคุณผู้ชมใครกำลังมองหา Vios ราคาถูกๆนะครับรถดีๆเกรด A อยู่วันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับนี่เลย Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบเจ็ดนะครับ สามแสนมีทอนคุณผู้ชมราคาพิเศษสุดๆราคาแบ่งปันนะฮะคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าผมเช็คให้รอบคันและสวยเดิมแน่นอนได้ดูกันผ่านคลิปนี้นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดคุณผู้ชมดูนะความสวยนะเซ็นเซอร์ติดมาให้แล้วสองจุดนะครับยางนะครับปียี่สิบสี่นะยางใหม่สี่เส้นไปเลยนะครับและดูภายในเอี่ยมๆน้องๆป้ายแดงกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับนี่ภายในเอี่ยมๆแบบนี้นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะผ่อนอยู่ ห้าพันสองร้อย กระซิบกระซิบบอกแล้วกันนะผ่อนแค่ ห้าพันสองร้อย เอา Vios Gen สาม รุ่นนี้ไปใช้ราคาแบ่งปัน สามแสนมีทอนใครสนใจอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับบิววีออสมือสองนะครับสวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กันกับผมนะฮะบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พามาดูรถ Vios หนึ่งคันนะครับที่บอกเลยได้ว่าคันนี้ผมเช็คให้ดูรอบคันแล้วโคตรสวยนะฮะแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับเรียกว่าราคาแบ่งปันเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยบางคนหลายคนเนี่ยกังวลว่าเฮ้ยปกติจะเห็นผมเนาะขาย Vios โฉมนี้นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบเจ็ด นะครับคันนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าในช่องผมนะปกติจะขาย สามแสน กว่า สามแสนสองหมื่นเก้าพัน สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ยัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เลยนะฮะสำหรับราคาที่มันผ่านมาแต่ปัจจุบันเนี่ยราคา Vios เนี่ยโฉมนี้นะครับมันก็ลงมาเรื่อยๆแล้วปัจจุบันนะเป็นตัวมิดเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อ่ะอันนั้นคือตัวรองท็อปอย่างรุ่น E เนี่ยถ้าเป็นปีสิบแปดนะฮะราคาก็อยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วแต่เลขไมล์นะครับแต่วันนี้คันนี้นะฮะราคาแบ่งปันนะครับเอาไปเลยนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะฮะปีสองพันสิบเจ็ดนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมฮะแล้วฟรีดาวเอาไปผ่อนเลย ห้าพันสองร้อย บาทถูกไหมนะฮะถูกนะครับแต่บางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยแล้วทำไมคุณบิวมาขายถูกจังเลยอะไรจังเลยรถมีปัญหาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมให้คุณผู้ชมดูทั้งคลิปเลยว่าโครงสร้างรถนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะดูโครงสร้างจุดเม็ดอาร์สปอตต่างๆนะครับว่าโครงสร้างเกรด A แน่นอนนะครับเพราะว่าคันนี้ยังไงก็ตรวจรถสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็มันจะมีใบ cer ขึ้นให้หน้าเว็บไซต์เลยนะว่าเราตรวจสภาพรถนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นใบ cer ของตัวรถไปให้เลยแล้วถามว่าทำไมมันถึงขายถูกล่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปกติแล้วเพชรยนต์ไม่เคยขายราคานี้รถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับ เดิมๆเลยไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยแต่คันนี้เป็นรถ turn นะครับรถ turn เราก็เลยสามารถขายถูกได้นี่คือหนึ่งอย่างที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับแล้วก็ผมบิวเพชรยนต์นะฮะผู้จัดการฝ่ายขายนะครับไม่ได้เอาเปรียบลูกค้าไม่ได้เอาเปรียบผู้บริโภคแต่อย่างใดนะครับเรา turn มารถมันไม่มี แวต เราไม่ได้เสียภาษีตรงนี้ไปนะฮะมันก็สามารถนำมาขายถูกได้นะครับ get ไหมฮะมันเป็นรถ turn นะครับเป็นรถอ่าเขาเรียกว่ารถบุคคลนะ turn เข้ามานะครับเราเช็คโครงสร้างเช็คอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วมันอยู่ในกลุ่มที่ เกรด A และเราสามารถซื้อได้เรา turn เข้ามานะครับราคามันก็เลยไม่แรง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคันนี้เอาไปผ่อนอยู่เพียง ห้าพันสองร้อย บาท รายละเอียดรถเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปแล้วเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเลยนะครับโทรหาผมเบอร์นี้นะติดเบอร์ติดผมโดยตรงเลยไม่ต้องไปผ่านใครแล้วไม่ต้องไปผ่านศูนย์กลางไม่ต้องไปผ่านแอดมินนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันรถคันนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างสภาพรวมๆนะครับบอกได้อย่างเดียวว่าโคตรสวยและได้ราคานี้นะครับคุ้มๆเลยนะฮะใครที่กำลังหารถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะฮะและเป็น Vios เนี่ยข้อดีของ Vios เนี่ยผมบอกทุกคลิปเลยนะ มันทนนะครับ Vios นะครับรถมันโคตรทนนะฮะมันไม่ค่อยจุกจิกเลยและถ้าเกิดว่ามันจุกจิกเนี่ยช่างนะฮะก็ซ่อมเป็นทุกอู่ทุกศูนย์อะไหล่ถูกนี่คือข้อดีของ Vios นะฮะช่วงล่างนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ขับเร็วมากเกินไปแบบหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแบบไม่มีไม่มีอาการนะครับแต่ถ้าเกิดขับเร็วขนาดนั้นน่ะแน่นอนฮะมันเป็นรถเล็กฮะมันอาจจะมีลงมีร่อนให้เห็นบ้างในเรื่องของ แรงลมที่มันปะทะรถนะฮะเพราะรถเป็นขนาดเล็กน้ำหนักมันเบาด้วยนะมันก็อาจจะมีแบบว่าความรู้สึกเหมือนจะเหินอันนี้คือข้อเสียของเขานะครับแต่มันไปมันไม่เทียบเท่ากับข้อดีเพราะโดยปกติแล้วเราไม่ได้ไปขับแล้วฮะหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเราไม่เหยียบไม่ค่อยถึงอยู่แล้ว นะฮะอันนี้คือข้อดีของ Vios ทั้งหลายแหละนะครับที่ น่าใช้นะฮะและคันนี้ผ่อน ห้าพันสองร้อย คุณผู้ชมครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับข้าราชการและวิสาหกิจนะ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับกลุ่มนี้ออกง่ายเลยนะครับอาชีพอื่นออกได้ไหมออกได้เหมือนกันพ่อค้าแม่ขายเยอะแยะนะครับลูกค้าผมขายของตลาดนั้นขายข้าวแกงใต้นะฮะซื้อ Fortuner นะครับขายข้าวแกงใต้ซื้อ Fortuner คุณผู้ชมนะยังออกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจอยู่ติดต่อได้เลยเบอร์โทรผมโดยตรงด้านล่างนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเลยนะครับเรามาดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับเป็นตัวกลางนะครับไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะเป็นตัวกลางเรียบร้อยแล้วนะฮะมันจะไล่ J แล้วก็ E มานะครับคันนี้เป็นรุ่นกลางนะครับอ่ะไฟหน้านะฮะจะเป็นฮาโลเจนนะครับเดี๋ยวมาดูกันรายละเอียดรถไฟหน้าสวยๆใสกลิ้งนะครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับเนี่ยรอยอ่าแก้มกับกันชนนะครับก็แนบสนิทติดกันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็เป็นยางใหม่ด้วยนะคันนี้ยางปียี่สิบสี่เลยนะครับจัดยางปียี่สิบสี่ให้เลยได้ไปคุ้มๆกับราคารถ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โคตรคุ้มนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยนะฮะผิวพรรณสวยงามครับฝากระโปรงฝากระโปรงเรียบเนียนไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีรอยสะเก็ดหินนะฮะสวยๆ body เดิมๆนะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูฝั่งนู้นด้วยไปทีละฝั่งแล้วก็ไปไล่ดูโครงสร้างกันทีละจุดทีละจุดนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่น E นะครับดูล้อแม็กก่อนนะฮะดิสเบรกคู่หน้านะครับหลังเป็นดัมเบรกนะฮะแม็กเดิมโรงงานนะครับยางเนี่ยปีปียี่สิบสี่เลยแต่ยี่ห้อเนี่ยทางเจ้าของเดิมเขาน่าจะเปลี่ยนมาให้นะมันเป็นคินโตอะไรเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ผมสัมผัสผมเอาไปลองวิ่งมาแล้วที่ล้อเปื้อนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะผมลองขับดูนะครับก่อนรีวิวผมต้องเช็ครถให้อยู่แล้วนะครับก่อนรีวิวผมเช็ครายละเอียดรถตัวอ่าถึงกล้ารีวิวผมพูดอย่างนี้ดีกว่าหลายคนเนี่ยเห็นผมมานานเนาะ Vios มือสองนะครับหา Vios หายาริสยังไงก็ต้องนึกชื่อผมก่อนอยู่แหละ ถูกไหมฮะ ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วผมวิ่งแล้วยางไม่มีปัญหาเลยไม่มีเสียงดังแล้วก็ยางค่อนข้างจะนุ่มไม่แข็งกระด้างนะครับสำหรับยางตัวนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะมันเป็นยางใหม่ด้วยนะครับยางปียี่สิบสี่เลยนะครับดอกยางร่องยางแบบแน่นตึบไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมวิ่งยาวๆได้อีก สองถึงสาม ปีสบายๆและดูโครงสร้างในตัวรถครับเบ้าโช้คซุ้มล้อฮะเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับเบ้าโช้คนะฮะ mark สีโรงงานก็ยังมีติดอยู่ นะครับโอเครวมๆถือว่าสวยงามเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดสีบรอนซ์เงินเนี่ยหลายคนมองว่า อ่ามันเป็นสีคนแก่ไม่ชอบนะแต่อย่าลืมอีกหนึ่งเรื่องนะครับสีบรอนซ์เงินนะฮะในบรรดาสีต่างๆทั้งหลายแหละสีบรอนซ์เงินดูแลง่ายสุดแล้วนะครับบางคนไปมองว่าอุ้ยสีดำอ่ะรถสีดำมันไม่ค่อยเปื้อนหรือเปล่าเพราะมันเป็นสีดำอาจจะไม่เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นสีดำเนี่ยแหละฮะตัวร้ายเลยนะครับแต่มันเป็นแต่มันขึ้นอยู่ความชอบเนาะจริงๆส่วนตัวผมก็ชอบนะสีดำแต่คือดูแลไม่ไหวนะครับรอยไอ้พวกรอยเล็บแมวนะรอยขนแมวอ่ะนะฮะเยอะมากนะครับสีดำนี่ เดิมแท้โตโยต้าทุกบานมี auto alarm นะครับสัญญาณการขโมยนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยคันนี้นะครับน่าจะเป็นแปดสิบนะ อ่าหน้าหน้าด้านหน้าน่าจะเป็นหกสิบรอบคันเป็นแปดสิบนะครับฟิล์มค่อนข้างจะมืดนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเราก็ลอกออกให้ได้นะไม่ว่ากันบางคนขับรถไม่ชอบฟิล์มมืดนะครับภายในสวยฮะภายในสวยเดิมๆนะครับเดิมๆ body ภายในสวยเบาะไม่มีชำลงชำรุดอะไรนะครับถึงถ้ามีผมก็จัดการให้อยู่ดีอะนะฮะเพราะว่ารถทุกคันของเพชรยนต์เนี่ย เรียกว่าต้องออกไปเนี่ยให้มันเหมือนแบบว่าน้องๆป้ายแดงออกไปทุกคันอยู่แล้วนะครับมันมีนู่นนิดนิดหน่อยผมจัดการให้นะฮะหัวน็อตครับโครงสร้างเดิมๆนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่แผ่นเพจ นะครับเป็นปีสิบเจ็ดรถคันนี้เป็นปีสิบเจ็ดนะครับผ่านมาหกปีนะครับผ่านมาหกปีแล้วสำหรับรถคันนี้นะครับแต่สภาพ body ภายในต่างๆนะครับเอี่ยมขนาดนี้เบาะไปได้เป็นเบาะผ้านะครับแต่ถ้าใครซีเรียสไม่เป็นไรนะเบาะอะกับราคารถอะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ยอมเสียเงินเพิ่มอีก หกพันห้าร้อย อยากเป็นเบาะหนังใช่ไหมเสียเงินเพิ่มอีก หกพันห้าร้อย เป็นเบาะหนังก็ได้เหมือนกันนะครับกับราคารถแค่นี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปกติผมขาย สามแสน กว่า สามแสน กว่าตลอดเห็นกันอยู่นะครับวันนี้เอาราคามาแบ่งปันกันนะครับแล้วผ่อนอยู่ ห้าพันสองร้อย นะครับนี่ฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้ยอดจัดล้นเลยนะครับนี่โครงสร้างประตูนะครับเห็นเป็นอาร์คไหมฮะคมกริปนะฮะคมกริปแบบนี้เห็นเห็นแบบนี้เลยนะครับ spot เม็ด spot นะบางคนก็เรียกเม็ด spot บางคนก็เรียกเม็ดอาร์คแล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผมก็ เม็ดอาร์คนะครับง่ายดีนะฮะอ่ะเดิมๆนะฮะแก้ม หัวน็อตแก้มเดิมๆไล่ให้ดูรายละเอียดตัวรถต่างๆนะครับสวยงามเดี๋ยวทีนี้มาดูประตูหลังกันว่าเขาดูยังไงว่าเดิมไม่เดิมนะครับเวลาเช็ครถนะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูด้วยอ่ะดูด้านหลังก่อนกระจกเดิมแท้ทุกบานนะ นะครับเบาะด้านหลังฮะเบาะผ้าเหมือนกัน นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปอยากเปลี่ยนเบาะหนังยอมเสียเงินเพิ่ม หกพัน กว่าบาทนะครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้รอบคันเลยจบแค่นั้นแหละ อ่ะรอย mark สีโรงงานอ่ะขออภัยรอยคีบระบบโรงงานเห็นไหมครับสีมันจะไม่เหมือนกันมันจะมีรอยคีบตรงนี้อยู่รอยคีบตรงนี้คืออะไรผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วนะครับรอยคีบระบบโรงงานนะครับคืออ่าคีบตัวถังไปจุ่มสีนะครับจะต้องทิ้งรอยนี้ไว้ถ้าไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่ามีการพ่นสีทำสีมานะครับฝั่งนี้นะซึ่งก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะตรงนี้มันโครงสร้างกันนะอ่ะประมาณนี้ นะครับ สวยๆเดิมๆไล่มาดูข้างบนให้ อ่ะดูกับผมนะ ดูให้มันเหมือนกับว่าเรามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับ ดูกันละเอียดละเอียดแบบนี้กับราคารถ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วฟรีดาวน์เนี่ยคุณผู้ชมเอาไปผ่อนอยู่เพียง ห้าพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ โคตรคุ้มนะครับ บอกได้อย่างเดียวว่าคุ้มมาก ใครที่มองหารถ Vios นะไว้ใช้งานหรือว่าเราไม่ได้เล็ง Vios ไว้นะฮะแต่ได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้ผู้ชมมองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในการหารถรุ่นอื่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ จริงๆ รุ่นอื่นผมก็มีขายเยอะแยะนะครับ รถเพชรยนต์สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าคัน แต่ถามว่า Vios เนี่ยข้อดีของเขาคือมันทนนะครับ บางทีคุณผู้หญิงขับเนี่ยผมเชื่อว่า โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผู้หญิง ไม่ไม่รู้เรื่องรถ ไม่ได้ดูแลอะไรมันมากมาย คือเราเข้าอ่าเขาเรียกอะไรอะ car care ล้างขัดสีปกติทั่วไปนะครับ แต่เรื่องอย่างอื่นเราไม่ได้รู้ อันเนี้ยเหมาะนะครับเพราะว่ามันไม่จุกจิกนะครับ มันไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะครับ ขับได้ยาวๆ ขับได้สบายๆ ถึงรอบทีนึงก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวทั่วไป แค่นั้นจบ นี่คือ Vios นะครับ มันจะไม่ค่อยจุกจิกกับเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ แล้วก็คันนี้ตัว E นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีติดมาให้แล้ว สอง จุดนะครับ นี่ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ติดมาให้ สอง จุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเติมติดเพิ่มเติมอะไรนะ เพราะว่าป้ายแดงไม่มีมาให้นะสำหรับรุ่น E ติด สอง จุดนี้ก็ พันแปดร้อย นะครับ ไม่ต้องไปเสียเงิน พันแปดร้อย แล้วยางเป็นปี ยี่สิบสี่ อีกนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะ เรียกว่าคุ้มเลยในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ที่สำคัญซื้อสดคันนี้ไม่มี แวต นะอ่ะปกติแล้วรถทั่วไปนะครับ เราซื้อสดเนี่ยมันจะมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ แล้วก็มาต่อรองกันอีกทีหนึ่งแต่คันนี้นะฮะ ซื้อสดไม่มี แวต นะครับ ต้องแจ้งแบบนี้ ซื้อสดก็เอาราคานี้ไปเลยนะครับ ไม่มี แวต เพิ่มเติมแล้ว แจ้งกันผ่านคลิปนี้เลยนะไม่หมกไม่เม็ดกันนะครับ ซื้อขายกันอย่างสบายใจ ซื้อขายกับผมบิวเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด้านท้ายกันนะครับ เดิมไม่เดิมเป็นยังไงอ่ะให้ดูกระจกตรงนี้ก่อนนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าครับ มีไล่ฝ้านะ เสาอากาศเป็นเสาอากาศธรรมดานะครับอ่ะเปิดฝาท้าย กุญแจสำรองก็มีให้เรียบร้อยนะสองดอกแบบนี้นะครับ เรามาดูโครงสร้างกันก่อนอันดับแรก หัวอ่าฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงครับเดิมๆ ไม่เคยขยับ รถเดิมครับเกรด A เนียนกริปเดิมทั้งคัน รอยซีลจบอ่ากดไปนุ่มๆแบบนี้ เห็นไหมฮะ เดิมๆเลยนะครับ สปอตเม็ดอาร์คต่างๆ ครบถ้วน นี่สวยๆ หัวน็อต นะฮะ ท้ายครับรางน้ำฝนนะฮะร่องน้ำครับ นี่ฮะ เม็ดอาร์คครับ ไล่เรียงสวยๆนะ มีฟงมีฝุ่นบ้างนะไม่ว่ากันนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ไล่มาสองฝั่งนะฝั่งนี้ นี่ นะครับ เห็นไหมฮะร่องน้ำรางน้ำเดิมๆ ไม่มีการพ่นทรงพ่นสีอะไรมานะครับ คานฮะด้านในฮะ สวยๆ กิ้งๆ ครับคุณผู้ชม ใครได้ไปคันนี้ถือว่าโชคดีแล้วราคาไม่แรงด้วย ใครที่กำลังหา Vios แบบราคาแบบประหยัดอะนะฮะ ประหยัดคือไม่อยากผ่อนแพงเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ผ่อนอยู่ในเรทห้าพันกว่าๆนะครับ คันนี้เลยตอบโจทย์ ถาดรองหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ็ดร้อย อันนี้นะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติม มีมาให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ออปชั่นครบคุณผู้ชม ได้รถสภาพนี้นะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยางอะไหล่เป็นยาง Bridgestone Ecopia คุณผู้ชมนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะฮะ คุณผู้ชมดูนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ Bridgestone Ecopia สวยๆเลย ยางอะไหล่ยางดีกว่าข้างนอกอีกนะครับ ผมถอดยางอะไหล่ไปไปเก็บไว้ใส่รถผมได้ไหมเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นก็ของเดิมฮะมีอะไรผมก็ใส่ไว้ให้อย่างนั้นนะครับยางอะไหล่อีอา Bridgestone นะครับ ท้ายฮะเดิมๆครับนี่แผ่น damp นะฮะรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ เดิมๆเลยไล่เรียงไปสวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้นะอ่าซีลทางมะพร้าวเนี่ยคุณผู้ชมตัวนี้นะเขาเรียกว่าซีลทางมะพร้าวนะครับ เดิมๆมันจะเป็นสีนี้นะครับถ้าเกิดมันเป็นสีนี้เมื่อไหร่คุณผู้ชมสันนิษฐานได้ว่ามันมีการพ่นสีมาและถ้าเกิดว่าไอ้ท้ายและพ่นสีมาเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะก็คือมันโดนมานั่นแหละนะครับขึ้นอยู่กับความว่าคุณผู้ชมจะรับได้หรือเปล่าละนะครับเพราะว่าบางคนก็มองว่าอ่าด้านท้ายมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะนะฮะมันเป็นเรื่องปกติอาจจะมีอุบัติเหตุมาบ้างด้านท้ายนะครับอ่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ เครื่องยนต์นะครับไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งานอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดคนนะครับแต่ถามว่าอย่างนั้นเขาเรียกว่ารถไม่เดิมถ้าซื้อก็ต้องซื้อในราคาที่ถูกแล้วนะฮะไม่คุ้มแล้วถ้าเกิดจะซื้อราคาเต็มๆถูกไหมฮะอันนี้เดิมๆทั้งสองฝั่งนะครับเรียนแจ้งให้ทราบเป็นข้อมูลไว้ด้วยนะครับดูรถกันก็ซื้อขายกันแบบสบายใจดูกับผม ซื้อกับผม บิววีออสมือสองนะครับสบายใจนะฮะก็ขายแต่ Vios นะฮะรุ่นอื่นเนี่ยไปซื้อคนอื่นก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ Vios Yaris โทรหาผมเท่านั้นเลยนะครับเบอร์โทรผมหน้าหน้าคลิปเนี่ยเป็นเบอร์ตรงส่วนตัวของผมเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับยางปียี่สิบสี่ทั้งสี่เส้น แม็กเดิมนะครับระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ครบหมดแล้วกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับทุกบานอ่ะมาดูด้านหลังฝั่งนี้ต่อเดิมไม่เดิมแงะออกมานะครับเห็นไหมฮะรอยคีบระบบโรงงานสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งสี่จุด นะครับยาวไปเลยทั้งสี่บานนะประตูทั้งสี่บาน นะครับเดิมๆแบบนี้รถปีสิบเจ็ดคุณผู้ชม หนึ่งจุดห้า รุ่น E สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย นะครับหาแบบนี้จากไหนนะฮะได้รถเกรด A คุณภาพแบบนี้แล้วการันตีให้ด้วยนะ บอกว่าเอามาขายถูกราคาแบ่งปันจะตัดนู่นตัดนี่หรือเปล่าไม่นะครับมีบริการฉุกเฉินให้หนึ่งปีนะฮะมีบริการฉุกเฉินให้หนึ่งปีนะนะฮะรับประกันโครงสร้างให้ออกในสัญญาให้นะครับเจอซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมเงินให้ด้วยเอานะฮะรถเพชรยนต์นะครับทุกคันเจ้านายผมนะฮะสั่งการตรงลงมาเองเลยนะครับเราเน้นเรื่องคุณภาพเรื่องราคาเราไปสู้กับใครไม่ได้รถเกรด C เกรด D นะครับแต่ถ้าเป็นรถเกรด A มาฮะคุณภาพรถนะครับเรารับประกันการันตีให้นะครับแล้วก็รถทุกคันอย่างที่ผมบอกนะฮะคุณผู้ชม มันตรวจสภาพรถสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยปัจจุบันเนี่ยธนาคารเขาก็ต้องการรถดีๆไปไปอยู่ในระบบของเขาอยู่แล้วนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ มันทำให้เราสบายใจนะครับเพราะว่าธนาคารเขาก็ส่ง inspector third party บริษัทนะครับมาตรวจรถเองด้วยนะครับมันไม่ใช่เราตรวจรถเองนะ ไอ้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดที่ผมเล่าให้ฟังนะครับมันเป็นการตรวจจาก inspector จากธนาคารเลยนะครับเขาก็มาส่งมาตรวจรถว่าอ่ะรถเกรด A จริงหรือเปล่านะครับที่เขาจะเอาเข้าไปในระบบเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยพิเศษพิเศษกันเขาก็ต้องมีการตรวจสอบของเขาด้วยนะตรงนี้ นะครับเดิมๆฮะแผงประตูครับแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเป็นสีดำนะครับตกแต่งด้วยสี rose gold ตามสไตล์ของ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ฮะประตูเดิมๆครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆนี่เล็บจิกเข้ารอยซีล อ่ะเดิมๆแบบนี้นะครับไล่มาเลย นะสวยงามนะคุณผู้ชมคันนี้นะฮะ ส สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย ฮะเบาะเป็นผ้าตามที่ผมแจ้งไปพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย อี พี เอส Power ไฟฟ้า สาม ก้านนะครับแบบนี้นะครับ Airbag คู่หน้านะครับเครื่องเสียงฮะเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถกัน แล้วก็ดูเลขไมล์ดีกว่า อ่ะมา ทีเดียวติดนะสตาร์ทเครื่องแล้วขออนุญาตขึ้นมาตัวรถครับคุณผู้ชมแล้วมาดูเลขไมล์แล้วก็ฟังก์ชันออปชันในตัวรถกันนะครับเลขไมล์ของคันนี้ฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โลถามว่าเยอะไหมนะครับรถปี สิบเจ็ด ผ่านมาแล้ว หก ปีคุณผู้ชม เจ็ด ปีนะครับนี่ใบสคบแจ้งไว้แบบนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสี่หกพันถามว่าใช้งานได้ไหมคุณผู้ชมลองหารดูแล้วกันแสนสี่หารเจ็ดนะครับเฉลี่ยการใช้งานน่ะต่อปีอ่ะไม่เยอะเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเล่านี่ให้ฟังก่อนเครื่องเครื่องเสียงนะคุณผู้ชมเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่ได้ปกติเลยนะครับ ยู เอส บี อักได้จากตรงนี้นะครับนี่ ยู เอส บี อักได้จากตรงนี้นะครับแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะฮะเป็นแอร์ธรรมดานะครับคุณผู้ชมนี่ปรับได้สี่ระดับทั่วไปนะครับเกียร์ฮะเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดด้านล่างนะครับเป็นขั้นบันไดนะแบบนี้เลยสวยๆนะฮะส่วนเลขไมล์นะเรากลับมาที่เลขไมล์กันนะครับบางคนซีเรียสเลขไมล์แสนสี่คุณบิวมันใช้ได้เหรอรถไมล์แสนสี่คุณผู้ชมครับไมล์แสนสี่ไม่ได้เยอะนะคันนี้มันเป็นรถหน่วยงานเดิมมาก่อนนะครับก่อนที่ตัวเจ้าบุคคลเขาจะซื้อไปนะครับมันเป็นรถหน่วยงานจากป้ายแดงมาก่อนนะครับ ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ข้อดีคือมันเข้าสู่ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันอ่า traction control มีมาให้นะครับเรียบร้อยปกติดีสำหรับ Vios รุ่น E เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะฮะไมล์แสนสี่คุณผู้ชมกับราคารถที่ขายอยู่เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย คุณผู้ชมว่าซีเรียสไหมกับราคารถขนาดนี้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะไมล์แสนสี่เนี่ยเฉลี่ยการใช้งานต่อปีนะครับ สองหมื่น โลต่อปีคุณผู้ชมครับ สองหมื่น โลต่อปีแล้วคุณผู้ชมหาร สิบสอง เดือนดูสินะฮะมันอยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน เองนะครับ หมื่นห้าหมื่นหกพัน เออขออภัย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เองประมาณนี้นะครับเหมือนวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับเดือนเดือนหนึ่งเวลาใช้งานรถคันนี้ไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยเกินละนะรอบหนึ่งนะครับหรือรอบครึ่งก็ได้เอานะครับนี่คือการใช้งานของตัวรถคันนี้เป็นการใช้งานปกติทั่วไปเลยกับราคารถที่ขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาไปขับได้ไหมคุณผู้ชมเอาไปขับได้นะไปพาลูกพาครอบครัวไปตลาดนัดนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะปกติใช้ได้หมดเลยเครื่องเสียงเนี่ยมันเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม ธรรมดานะครับทุกวันนี้นะครับจอ Android นะครับขนาดสิบนิ้วเนี่ยรวมกล้องหน้ากล้องหลังแล้วด้วยนะฮะ แปดพันหกร้อย คุณผู้ชม ส่วนต่างๆเนี่ยเอาไปเพิ่มเติมได้เองนะครับและมันได้สเปคที่แรงกว่าเดิมโรงงานสมัยก่อนที่มันผลิตออกมาด้วยถูกต้องไหมครับนี่คือข้อได้เปรียบของการซื้อรถคันนี้และราคามันแบ่งปันอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และเอาฟรีดาวน์ไปผ่อนอยู่ ห้าพันสองร้อย นะครับครบจบเลยแล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหมนิ่งเงียบกริบเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าห้องเครื่องต่อเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะฮะแล้วเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างกันด้วยนะครับเครื่องยนต์ฮะ Dual วี วี ที ไอ นะครับเป็น อ่าเครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี นะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเครื่องยนต์เป็นเบนซิน อี แปดสิบห้า ได้นะครับและดูสภาพห้องเครื่องนะครับแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ไม่มีสั่นเลยนะครับนิ่งๆกิ๊บๆ mark สีตามคอท่อสีโรงงานยังมีให้เห็นอยู่นะเห็นไหมฮะชมพงชมพูนะครับเนี่ยสี mark ต่างๆยังมีให้เห็นนะครับทั่วไปเลยนะครับแล้วไล่มาดูโครงสร้างอ่ะมาดูโครงสร้างเนี่ยฟังเสียงเครื่องยนต์ไปในตัวนะครับโครงสร้างฮะเกรด A ครับแล้วดูโครงสร้างฮะเบ้าโช้คเนียนกลิ้งเม็ดอาร์คครับสติกเกอร์มอกตะเข็บไม่มีโดนแกะโดนแงะออกมาให้เห็นนะครับคานครับหัวน็อตคานครับเดิมๆไหมฮะเดิมกลิ้งนะฮะ นี่เม็ดอาร์คต่างๆนะครับเดิมๆหมดเลยคุณผู้ชม ซื้อได้นะครับไฟหน้าเดิมแท้ไทยโคยโตะ นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมเอาไปคุ้มฟ้าคุ้มฝนเดี๋ยวจะหน้าฝนแล้วนะอ่ะเดี๋ยวจะหน้าฝนแล้วนะเอาไปคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้สบายๆนะครับเนี่ยหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยไล่เรียงไปสินะครับหัวน็อตฝากระโปรงฮะมีรอยขยับบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับในเป็นเรื่องของการเก็บงานสีอ่ารอยสะเก็ดหินนะครับแต่ฝาเดิมครับฝาเดิมโตโยต้านะครับนี่ตาปั๊มโตโยต้านะครับฝาเดิมโตโยต้าเดี๋ยวจิกซีลให้ดู ด้านบนนะครับรอยซีลนะฮะเห็นไหมฮะ เล็บจิกเข้าปกติทั่วไปเลยนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศแปะอยู่ตำแหน่งเดิมทั่วไปสติกเกอร์เหรียญบาทเหลืองๆแบบนี้ของแท้แน่นอนนะครับนี่คือวิธีการดูอย่างหนึ่งนะครับกับรถที่ขายอยู่เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมราคาแบ่งปันสุดๆนะครับและผ่อนฟรีดาวน์อยู่ ห้าพันสองร้อย ใครสนใจ Vios อยู่สักคันหนึ่งนะครับขับเน้นเน้นในเรื่องของการใช้งานคุณผู้ชมนะรถเนี่ย บางคนถ้าเกิดว่าชอบหรูๆมันต้องไปรุ่นอื่นอยู่แล้วนะครับ Vios เนี่ยเราเน้นการใช้งานข้อดี Vios ผมบอกให้ดูทุกคลิปนะครับคือทนนะครับบางคนอาจจะมีเป็นรถไว้ spare นะครับล่าสุดอ่าพี่มานพก็มาซื้อรถ spare ไว้ด้วยนะฮะอ่าพี่มานพนี่อยู่นู่นเลยนะสุราษฎร์เลยนะเกาะพังงาน แต่เขามาซื้อตัวท็อปนะครับซื้อไปขับบอกพี่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะแต่พี่ชอบอ่ะพี่ซื้อไว้เผื่อพี่จะไปไหนมาไหนอ่ะนะครับก็มีแบบนี้นะครับเราเน้นว่าเราใช้งานแบบไหนบางคนบอกว่ายังไม่มีรถคันแรกจะมาซื้อรถคันแรกได้ครับ Vios ขับไปเลยครับอย่างคันนี้สิบปีก็เหลือๆสบายๆนะครับผ่อนหมดแล้วนะไปขายต่อยังได้กำไรอยู่เออเขาเรียกว่ายังได้เงินอยู่มันมันไม่ขาดทุนเยอะรถนี่ไม่มีกำไรหรอกนะครับถ้าขายยังไงก็ขาดทุนเราพูดตรงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะในเรื่องของเรทผ่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ฮะปีสิบเจ็ดครับคันนี้นะฮะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับราคาแบ่งปันเป็นรถ turn มานะครับเป็นรถ turn ลูกค้าเข้ามานะครับเกรด A ผมเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วเมื่อกี้ผมก็ได้ดูในคลิปไปแล้วเนาะนะครับสบายใจได้นะครับซื้อรถกับเพชรยนต์ซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับทะเบียนตามนี้นะฮะทะเบียนเป็นกรุงเทพนะครับใช้ได้ทั่วราชอาณาจักรต่างจังหวัดออกรถได้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซื้อสดไม่มีแวตครับถ้าเกิดผ่อนฟรีดาวน์เอาไว้ผ่อนอยู่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่ติดต่อผมมาได้เลยนะครับเบอร์โทรส่วนตัวผมหน้าคลิปนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะฮะถ้ายังไม่ชอบตัวนี้นะครับตัวอื่นมีตัวท็อปมีนะครับตัวท็อปมีเนี่ยเพียบเลยดูนะครับเนี่ยรุ่น Entry นะรุ่นท็อปนะครับเพียบเลย Vios Yaris ต่างๆนะครับสนใจยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ